หยุดเขาค่ะวันวันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียน เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ไปแล้วน่ะ
พี่ไม่ไปโรงเรียนงับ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 ฟันหล่อนะแยกเขี้ยวยิงฟันหน่อยที่ บอกเป็นผู้ชายแต่อยากมัดผมเหรอ คนนี้นี่ตลกว่ะ ไอคนฟันหล่อ คนฟันหล่องำหยุดเขาค่ะวันวันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียน เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ไปแล้วน่ะ
พี่ไม่ไปโรงเรียนบอกเป็นผู้ชายแต่อยากมัดผมเหรอ คนนี้นี่ตลกว่ะ ไอคนฟันหล่อ คนฟันหล่องำน้องปีเตอร์ น้องปีเตอร์ไปไหนทำอะไรอ่ะ
ที่ตัวปลา
อันนี้ผมใครมัดให้อ่ะ ฮะ
ยาครับ เนี่ย
คุณย่าก็เพิ่งจะอาบน้ำนะคะ หน้าตายังไม่ไปไหนเลย หลานก็บัวพันบัวพัน
เนี่ย
คุณย่าก็เพิ่งจะอาบน้ำนะคะ หน้าตายังไม่ไปไหนเลย หลานก็บัวพันบัวพันแล้วนะคะ แดดมาแล้ว วันนี้ออกแดดออกแต่เช้าเลยนะคะแล้วนะคะ แดดมาแล้ว วันนี้ออกแดดออกแต่เช้าเลยนะคะ
เนี่ยหาปลา
อย่าหาปลา หาปลาดูเห็นเขาหาปลาหากุ้งอยากได้มั่งเหรอ เหรอตก อากาศร้อนมากจ้ะ อากาศร้อนมากตอนนี้ แดดร้อนสุดๆเลยค่ะนะคะ วันนี้แดดมาแล้ว บอกเป็นผู้ชายแต่อยากมัดผมเหรอ คนนี้นี่ตลกว่ะ ไอคนฟันหล่อ คนฟันหล่องำ
อยู่ไหน
ฟันห่างค่ะ คุณย่าฟันห่าง แต่ส่วนคุณหลานนี่ฟันหักนะคะ
ไอ้
อะไรอ่ะ
เนี่ย
คุณย่าก็เพิ่งจะอาบน้ำนะคะ หน้าตายังไม่ไปไหนเลย หลานก็บัวพันบัวพันงับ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 ฟันหล่อนะแยกเขี้ยวยิงฟันหน่อยที่
เนี่ย
คุณย่าก็เพิ่งจะอาบน้ำนะคะ หน้าตายังไม่ไปไหนเลย หลานก็บัวพันบัวพันอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเช้านี้ที่ชลบุรี เราก็อยู่กันสองคนหลายคนนะคะ อยู่ทั้งพ่อออฟด้วยนะคะ
อยู่ไหน
ฟันห่างค่ะ คุณย่าฟันห่าง แต่ส่วนคุณหลานนี่ฟันหักนะคะ
ไอ้
อะไรอ่ะ
ไป
ไป ตอน
สวัสดี
ตอนนี้อาบน้ำก่อน
กลับบ้านเถอะ
รู้แล้วกลับบ้านเถอะ ตอนนี้หนูอาบน้ำก่อนดีไหม
ไม่เอา
น้องติวเตอร์ฟันหลอ ใช่ไหมครับ
หาหยาหาหวาดอ
ไอ้น้องยาย่าก็ฟันหลอ งับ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 ฟันหลอนะแยกเขี้ยวยิงฟันหน่อยที่
ไป
ไป ตอน
สวัสดี
ตอนนี้อาบน้ำก่อน
กลับบ้านเถอะ
รู้แล้วกลับบ้านเถอะตอนนี้หนูอาบน้ำก่อนดีไหม
ไม่เอา
เรียนหรอก <laughs> ทำไมอ่ะ พี่พี่ไม่อยากไปเรียนเหรอ
อาจารย์
หลุดแล้ว
ยา
ขึ้นหนูก็ได้หาเป็นเดี๋ยวก็จะไปหาปลากระปู่เนาะ
จอจอ
ไปปะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเช้านี้ที่ชลบุรี เราก็อยู่กันสองคนหลายคนนะคะอยู่ทั้งพ่อออฟด้วยนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเช้านี้ที่ชลบุรี เราก็อยู่กันสองคนหลายคนนะคะอยู่ทั้งพ่อออฟด้วยนะคะ งับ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 ฟันหล่อนะแยกเขี้ยวยิงฟันหน่อยที่ งับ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 ฟันหล่อนะแยกเขี้ยวยิงฟันหน่อยที่ อากาศร้อนมากจ้ะอากาศร้อนมากตอนนี้ แดดร้อนสุดๆเลยค่ะนะคะวันนี้แดดมาแล้ว
อยู่ไหน
ฟันห่างค่ะคุณย่าฟันห่างแต่ส่วนคุณหลานนี่ฟันหักนะคะ
ไอ้
อะไรอ่ะ
อายหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่ามัดให้ใหม่เดี๋ยวย่ามัดให้ใหม่ งับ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 ฟันหล่อนะแยกเขี้ยวยิงฟันหน่อยที่ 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 เดี๋ยวย่ามัดให้ใจเย็น น้องติวเตอร์ น้องติวเตอร์ไปไหนทำอะไรอ่ะ
ที่ตัวป่า
อันนี้ผมใครมัดให้อ่ะ ฮะ
ยาครับ
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเช้านี้ที่ชลบุรี เราก็อยู่กันสองคนหลายคนนะคะอยู่ทั้งพ่อออฟด้วยนะคะแก้วนะคะแดดมาแล้ว วันนี้ออกแดดออกแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> หนูแย่งย่าไปมัดเลยสิ นะ ล่ะ ทำไมหนูอยากจะมัดมั่งเหรอ หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชา
<laughs> ยังไม่มีฝนค่ะวันนี้ไม่มีฝน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> น้องติวเตอร์ฟันหล่อ ใช่ไหมครับ
ชาหยอยาฮาวาดอ
ไอ้น้องยาย่าก็ฟันหล่อ
ไอ
ผู้ชายแล้วจะเอาไปมัดทำไมเราเป็นผู้ชายอ่ะ <laughs> วันนี้เนี่ย
ยาครับยา
ค่ะ
ไป
ไป ตอน
สวัสดี
ตอนนี้อาบน้ำก่อน
กลับบ้านเถอะ
รู้แล้วกลับบ้านเถอะตอนนี้หนูอาบน้ำก่อนดีไหม
ไม่เอา
อากาศร้อนมากจ้ะอากาศร้อนมากตอนนี้ แดดร้อนสุดๆเลยค่ะนะคะวันนี้แดดมาแล้วนะคะแดดมาแล้ว วันนี้ออกแดดออกแต่เช้าเลยนะคะหยุดเขาค่ะวันวันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียน เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ไปแล้วนะ
พี่ไม่ไปโรงเรียน <laughs> หนูแย่งย่าไปมัดเลยสินะ ล่ะ ทำไมหนูอยากจะมัดมั่งเหรอ หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชา
<laughs> หนูแย่งย่าไปมัดเลยสินะ ล่ะ ทำไมหนูอยากจะมัดมั่งเหรอ หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชา เนี่ย
คุณย่าก็เพิ่งจะอาบน้ำนะคะหน้าตายังไม่ไปไหนเลย <laughs> หลานก็บัวพันบัวพันอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะเช้านี้ที่ชลบุรี เราก็อยู่กันสองคนหลายคนนะคะอยู่ทั้งพ่อออฟด้วยนะคะ <laughs> ยังไม่มีฝนค่ะวันนี้ไม่มีฝน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> น้องติวเตอร์ฟันหล่อ ใช่ไหมครับ
ชาหยอยาฮาวาดอ
ไอ้น้องยาย่าก็ฟันหล่อ อากาศร้อนมากจ้ะอากาศร้อนมากตอนนี้ แดดร้อนสุดๆเลยค่ะนะคะวันนี้แดดมาแล้วหรอก <laughs> ทำไมอ่ะ พี่พี่ไม่อยากไปเรียนเหรอ
อาจารย์
หลุดแล้ว
ยายาเดียวกินแน่
มัน มันร้อน มันร้อนแล้วยา
แน่
จะทำนิสัยอย่างนี้ พ่อเรียกพ่อชวนพ่อไปอาบน้ำไป วันนี้วัน <laughs> ยังไม่มีฝนค่ะ วันนี้ไม่มีฝน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อยู่ไหน
ฟันห่างค่ะ คุณย่าฟันห่าง แต่ส่วนคุณหลานนี่ฟันหักนะคะ
ไป
อะไรอ่ะ
ไป
ไป ตอน
สวัสดี
ตอนนี้อาบน้ำก่อน
กลับบ้านเถอะ
รู้แล้วกลับบ้านเถอะ ตอนนี้หนูอาบน้ำก่อนดีไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวย่ามัดให้ใจเย็นงับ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 ฟันหล่อนะแยกเขี้ยวยิงฟันหน่อยที่
ไม่เอาเดี๋ยวกินแน่
มัน มันร้อน มันร้อนแล้วยา
แน่
จะทำนิสัยอย่างนี้ พ่อเรียกพ่อชวนพ่อไปอาบน้ำไป วันนี้วัน
อร่อยหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่ามัดให้ใหม่เดี๋ยวย่ามัดให้ใหม่ <laughs> บอกเป็นผู้ชายแต่อยากมัดผมเหรอ <laughs> คนนี้นี่ตลกว่ะ <laughs> ไอคนฟันหลอ คนฟันหลองับแล้วก็ปู่ ปู่ทุ่งด้วยใช่ไหมอยู่กับย่าเล็ก